สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผ้าผืนนี้ รหัสทอมือ เจ็ดสิบ นะคะ ยังมีอีกหนึ่งผืนนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะ คุณลูกค้าขาลายกงเก้านะคะ แล้วตีกรอบล้อมกรอบนะคะ แบบนี้นะก็จะเหมือนแบบลายดอกแก้วเลยเนาะสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะ กดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าขารับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม รวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากวันนี้คุณลูกค้าคะรุ่นนี้เป็นผ้าไทยที่จัดโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม สอง ค่ะ ซื้อ หนึ่ง แถม สอง วันนี้คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ สอง ตะกอ ราคาผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ แล้วก็นะคะมารายกรนะคะ มารายกรผ้าถุงสวยๆแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าขาทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ สาม อย่างเลยเนาะได้ทั้งหมด สาม อย่างตามที่เห็นนี้นะคะ คุณลูกค้าขาแต่มารายกรแล้วก็ผ้าขาวม้านุ่มขออนุญาตคละสีให้นุ่มขออนุญาตเลือกสีให้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าได้รับทั้ง สาม ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าขาจ่ายหน้าบ้าน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จ่ายหน้าบ้านได้เลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหน แบบไหนรหัสอะไรแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ทองย้อยนะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะ โทรมาหานะคะ บอกว่ารับนะคะ ผ้าไทยสีดำนะรหัสทอมือ เจ็ดสิบ โอเคเลย ชัดเจนมากๆ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราคุณลูกค้าคะเราจัดให้ได้หมดขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าตนเองชอบรหัสอะไร แต่ถ้าหมดนุ่มก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็เลือกเผื่อๆไว้สักสองรหัสก็ดีนะคะ คุณลูกค้านะเผื่ออีกหนึ่งรหัสมันหมดเนาะโอเคนะ ขอบพระคุณมากๆเลย แต่ตอนนี้ค่ะยังมีให้ช็อปอยู่นะคะ คุณพี่ทองย้อยรับไปแล้วหนึ่งผืนอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ยังมีนะคะเหลืออีกหนึ่งผืนนะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบผืนนี้ รหัสทอมือเจ็ดสิบค่ะผืนนี้รหัสทอมือ เจ็ดสิบ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณพี่จ๋าติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะจ๊ะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนค่ะ ขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนคุณลูกค้าขาสวยเนาะขนาดหน้าผ้า เก้าสิบห้า เซนความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าไทยมัดหมี่ ผ้าฝ้ายหมักโคน ผ้าฝ้ายหมักโคน มัดหมี่ทอมือสองตะกอเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยแบบนี้คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายถ้าคุณลูกค้านำไปตัดนะ ถ้าคุณลูกค้านำไปตัดเพิ่มเติมคุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืนนะจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยเหมือนชุดเดทชุดเนี้ยเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยต้องบอกแบบนี้เป็นผ้ารุ่นเดียวกันเป็นงานผ้าไทยพรีเมียมเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นวาง pattern ตัดเย็บได้เลยนะคะใช้งานง่ายใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าขาซักเครื่องได้เลยรีดง่ายด้วยโอเคนะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณพี่จ๋าเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ผืนนี้สวยค่ะรหัสทอมือเจ็ดศูนย์รหัสทอมือเจ็ดศูนย์คุณลูกค้าคะสีดำนะเพิ่มเติมให้เดี๋ยวนุ่มเพิ่มเติมให้นะคะว่าตอนนี้นะคะยังเหลือรหัสอะไรนะคะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปอีกบ้างเหมือนที่นุ่มบอกเมื่อสักครู่เนาะบอกว่าเผื่อไว้สักสองรหัสก็ยังดีใช่ไหมอันนี้รหัสทอมือเจ็ดศูนย์ค่ะผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดศูนย์ค่ะโอเคนะรหัสทอมือเจ็ดศูนย์ค่ะ ถ้าชอบผืนนี้จดไว้ก่อนเลย <laughs> โอเคนะคะเรามาต่อกันอีกค่ะคุณลูกค้าค่ะเรามีให้ชมให้ช็อปอีกสี่รหัสนะคะผืนนี้จะเป็นรหัสทอมือเจ็ดสาม มีหนึ่งผืนค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าขายไปแล้วผืนหนึ่ง ผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสามค่ะเมื่อเช้านะคะคุณพี่เชนนะคะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดบึงกาฬช็อปไปแล้วหนึ่งผืนค่ะยังได้อีกหนึ่งท่านค่ะถ้าชอบผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสามค่ะถ้าชอบผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสามค่ะคุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะลายนาคหรือว่าเรียกว่าลายลิซ่านั่นเองถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าหนึ่งชิ้นเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามารถนำไปตัดผ้าถุงได้หนึ่งผืนค่ะหรือว่าจะเลือกตัดเป็นกระโปรงได้หนึ่งตัวหรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดกางเกงก็ได้หนึ่งตัวเช่นเดียวกันค่ะเลือกตัดได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยสวยเนาะ เนี่ยค่ะถ้าชอบลายใหญ่ๆถ้าชอบลายใหญ่แบบนี้นะคะลายนาคสวยๆถ้าชอบสนใจคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสามค่ะ รหัสทอมือเจ็ดสามจดไว้เลย ไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราตอนนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดได้เลยเดี๋ยวนุ่มอัปเดตให้เรื่อยๆเดี๋ยวนุ่มจะขออนุญาตอัปเดตให้เรื่อยๆเพราะว่านุ่มต้องรีวิวสินค้านะคะที่คุณลูกค้าช็อปไปนะคะคุณลูกค้าขาเราจะมีรีวิวก่อนส่งสินค้าทุกๆครั้งเราจะมีรีวิวก่อนส่งสินค้าทุกๆครั้งนะคะเพื่อนะคะคุณลูกค้าจะได้ทราบว่าร้านเรานะคะส่งของตรงปกค่ะ ที่คุณลูกค้าสั่งที่คุณลูกค้าดูที่คุณลูกค้าดูใช่ไหมดูดูที่นุ่มรีวิวเนาะดูที่นุ่มรีวิวเรียบร้อยคุณลูกค้าโทรมาสั่งซื้อนุ่มก็รีวิวนะคะผืนที่คุณพี่เลือกนะคะคุณลูกค้าจ๋านุ่มก็จะรีวิวนะคะลง YouTube ของเรานี่แหละคุณลูกค้าจะได้เห็นโอ้ร้านนี้ตรงปกไม่ว่าจะตอนรีวิวนะคะตอนรีวิวขายเนาะรวมไปถึงรีวิวที่คุณพี่สั่งซื้อตรงกันเลยนะคะคุณลูกค้าขาเพราะว่าถ้ามีเราก็บอกมีถ้าหมดเราก็บอกหมดค่ะ โอเคเนาะแต่เราจะมีแบบว่ามาเรื่อยๆมาเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะคะนะคะแต่ก็จะเป็นลวดลายใหม่ๆอะไรเงี้ยยังไงก็จะมีการอัปเดตตลอดนะไงก็ฝากกดติดตามนะคะฝากกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยสินค้าอัปเดตใหม่ตลอด นะคะสินค้าอัปเดตใหม่ตลอดคุณลูกค้าค่ะที่ยิ่งถ้าเป็นผ้าผ้าไทยผ้าทอเนี่ยหนึ่งสัปดาห์นี่หมุนเวียนแบบนี้เลย หนึ่งสัปดาห์นี้หมุนเวียนแบบนี้เลยนะคะสำหรับผ้าทอมือรุ่นนี้ขายดีมาก ไม่ว่าจะเป็นที่นะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านนะคะ ทางช่อง YouTube ใช่ไหมรวมไปถึงนะคะ หน้าร้านเราเปิดให้บริการทุกวันด้วยเนาะอยู่ในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะขายดีมากๆ คุณลูกค้าก็สามารถแวะมาชมแวะมาช็อปผลิตภัณฑ์สินค้าที่ร้านของเราก่อนได้นะคะ มาเลือกผ้าแล้วให้นุ่มตัดให้ก็ได้ หรือว่าจะนำผ้ามาด้วยก็ได้ วันนี้ลูกค้านำผ้าไหมนะซื้อไปจากสุรินทร์นำมาให้ที่ร้านตัดให้ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าส่งส่งมาก็ได้ หรือว่าจะมาที่ร้านแล้วถือผ้ามาด้วยก็ได้ ยินดีค่ะจะตัดให้ ค่าตัดเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ ค่าตัดเริ่มต้นอยู่ที่แปดร้อยบาท โอเคนะ ค่าตัดเริ่มต้นนะคะ คุณลูกค้าขาขึ้นอยู่กับผ้าขึ้นไปอยู่กับรูปแบบนะ คุณลูกค้าขาเริ่มต้นที่แปดร้อยบาทก็มีแปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่ง พันหนึ่ง พันสอง อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าขา ค่ะมีหลากหลายรูปแบบเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ ต่อไปค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้ลายน้อยๆ ลายจุดๆแบบนี้รหัสทอมือเจ็ดเจ็ดค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดเจ็ดค่ะ ลายดวงดาวเหมือนที่นุ่มบอก <laughs> นะคะ อันนี้มืดๆใช่ไหมแล้วก็มีแบบดวงดาวระยิบระยับเยอะแยะไปหมดเลยดูแล้วสวยมาก ผืนนี้ลายนี้เวลาตัดออกมาเป็นผ้าถุงแล้วสวยๆนะ รหัสทอมือเจ็ดเจ็ดค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดเจ็ดสวยค่ะ นี่เปิดให้ดูเลย ขออนุญาตทาบให้ดูนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงสวย เนี่ยใส่ออกงาน เห็นไหมคะ มันใส่ง่าย เพราะว่าลูกค้าบางท่านชอบแบบว่าเป็นจุดๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามค่ะ คลาสสิกดี ลายนี้เขาเรียกว่าลายคลาสสิกเลย เพราะว่านะคะ ถ้าเป็นมัดหมี่นะ ยังไงก็ต้องมีลายหมากจับ นะคะ ในลวดลายทุกๆลวดลายสังเกตดู จะมีลายน้อยๆแบบนี้ค่ะ เรียกว่าลายหมากจับ เป็นลายพื้นฐานเลยนะ แทบจะว่าเป็นลายพื้นฐานเลยนะคะ ที่แบบว่าอยู่บนผืนผ้า แทบจะทุกลายเลยนะคะ คุณลูกค้านะ หลักๆเลยนะ เนี่ยแหละ ถ้าจับนะคะ จับแบบว่าลายหมากจับแบบนี้ได้ก็คือจับลายได้สบาย <laughs> สวยน่ารักค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ รับของแถมคุณลูกค้าขาซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งผืนวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ อีกสองชิ้นเลยได้มารายกรผ้าถุง รวมไปถึงผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนโปรโมชั่นนี้แจกนะคะ แถมให้ถึงวันที่สิบห้านะ แถมให้ถึงแค่วันที่สิบห้าเมษายนนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สั่งซื้อเข้ามาตอนนี้ได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ได้ดูได้ชมแล้วจดไว้เรียบร้อยแล้วโทรมาเลย ตอนนี้ยังมีให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายในขณะที่นุ่มกำลังอัปเดตให้อยู่ตอนนี้นะ คุณลูกค้าจ๋าหมดเขตวันที่ สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะสำหรับโปรโมชั่นที่นุ่มแจ้งไว้นะคะ ผ้ารุ่นนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมนุ่มแถมนะคะ คุณลูกค้าขาแถมให้สองอย่างแถมจริงนะ รีวิวให้ดูแบบไหนคุณลูกค้าขาเราแถมจริงนะ <laughs> แต่ระยะเวลานะคะ ตามที่เรากำหนดไว้แค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้สั่งซื้อเข้ามาได้เลยโปรเด็ดสงกรานต์คุณลูกค้าค่ะเนาะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แบบจุกๆเลยนะคะ สั่งซื้อสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้คุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะซื้อไว้ใช้งานเอง ซื้อเป็นของขวัญของฝาก หรือว่าซื้อให้กับญาติผู้ใหญ่คุณลูกค้าค่ะมาชมมาช็อปที่ร้านก็ได้ หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านะคะถ้าคุณลูกค้าอยากอยากดูลายผ้าอยากเลือกเนาะคุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ คิว อาร์ code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยโทรมาหาก่อนก็ได้ก่อน add ไลน์โทรมาหาก่อนก็ได้นะคะคุณลูกค้าคะเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ใช้เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวโอเคจากนั้นค่ะคุณลูกค้าคะ นุ่มแล้วก็แฟนนะก็คือพี่วุฒินะคะ ถ้ารีวิวสินค้านะคะจะมีแค่สองคนนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าค่ะต้องขอแจ้งตามนี้นะแล้วก็ราคาสินค้านะคะก็จะเป็นตามที่เราแจ้งไว้แต่ถ้านะคะคุณลูกค้าขาที่เราอัปเดตนะคะไปจนถึงหนึ่งปีสามเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยมันก็โอเคยังเป็นอย่างนี้อยู่เนาะจนถึงหนึ่งปีใช่ไหมแต่ถ้าของเราน่ะเราไม่ได้ลบคลิปลบอะไรใช่ไหมมันจะมีแบบว่ารุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยซึ่งมันนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าขาอาจจะเป็นพวกผ้าพิมพ์ลายที่ราคาถูกๆอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ได้มีจำหน่ายแล้วนะคะคุณลูกค้านะขออนุญาตอัปเดตนะคะสามเดือนค่ะขออนุญาตสามอัปเดตสามเดือนนะคะในเกี่ยวกับลายผ้าราคาอะไรเงี้ยค่ะคุณลูกค้านะขออนุญาตอัปเดตนะคะสามเดือนนะเพราะว่านุ่มมาลงไปสามปีสี่ปีนุ่มไม่เคยได้ลบคลิปเลยนะคะก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นโปรไฟล์เป็นผลงานนะคะที่ผ่านๆมาเพราะว่าเราจัดจำหน่ายขายจริงแล้วเราก็มีหน้าร้านจริงด้วยนะคะคุณลูกค้านะสบายใจได้เลยเนาะเพราะว่าแต่ละช่วงเวลานะคะมันก็เนาะมาเรื่อยๆใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะการพัฒนานะคะพัฒนาปรับปรุงสร้างสรรค์กันมาเรื่อยๆเลยขอบพระคุณมากๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะคะขอบพระคุณนะคะก็ไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือห้าสี่ผืนนี้รหัสทอมือห้าสี่ผืนนี้มีเรื่องราวผืนนี้มีเรื่องราวนะคะคุณลูกค้าขามีเรื่องราวมี story เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีลายเยอะเลยมีลายนกยูงมีลายนกยูงนะ อันนี้ก็เหมือนแบบเนาะอันนี้ถ้าเรียกอ่ะเป็นจะเป็นลายหมากจับใหญ่นะตัวเนี้ย เห็นไหมคะแล้วก็มีแบบย้อยๆน่ารักน่ารักด้วยเห็นไหมมีระยะลงมาอีกเห็นไหมคะแล้วตรงตีนซิ่นมีลายขออีกต่างหากมีหัวใจด้วยอ่ะน่ารักเห็นไหมคะรายละเอียดเยอะมากผืนนี้มัดหมี่ยากมากคุณลูกค้าคะมัดหมี่ยากมากถ้าคุณลูกค้าชอบแบบว่าโอ้ยเห็นแล้วแบบว่าโอ้กว่าจะทำได้อะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ชอบแบบว่าขั้นตอนที่แบบว่าโหทำไมดูดูผืนนี้ดูอลังการดูผืนนี้ดูมีความแบบว่ามีวัฒนธรรมมีวิถีชีวิตมีอะไรมีนู่นนี่นั่นมันหลากหลายเรื่องราวใช่ไหมคะการมัดหมี่แต่ละลวดลายที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยคือมันมันมีเรื่องราวมันมีวิถีชีวิตนะคะสอดแทรกนะคะเสริมเข้ามาด้วยถ้าคุณลูกค้าชอบลวดลายเยอะๆเนาะแบบนี้ครบทุกฟังก์ชันเลยแบบนี้ครบทุกฟังก์ชันเลยมัดหมี่ตรงที่เป็นลายนกยูงเนี่ยยากมากเลยนะกว่าจะทำได้แบบนี้ <laughs> นะคะคุณลูกค้านะอันนี้ยังเหลือสองชิ้นค่ะถ้าชอบสนใจทอมือห้าสี่ค่ะถ้าชอบสนใจทอมือห้าสี่ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแถมฟรีอีกสองชิ้นแถมผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแล้วก็มารายกรผ้าถุงด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆรออยู่เยอะแยะมากมายคุณลูกค้าขาติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัสทอมือห้าสี่ค่ะผืนนี้รหัสทอมือห้าสี่นะคะสีดำที่เป็นลายนกยูงบอกแบบนี้ได้เลยเรารู้กันเลยคุณลูกค้าคะลายนกยูงสวยๆนะหรือว่าจะรับเป็นลายดวงดาวนะคะลายหมากจับเล็กๆนะคะคุณลูกค้าคะรหัสทอมือเจ็ดเจ็ดค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดเจ็ดจ้ะพี่เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะคะหรือว่าจะเป็นลายหน้าค่ะลายนาคลายลิซ่ารหัสทอมือเจ็ดสามจ้ะผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสามค่ะ รวมไปถึงผืนนี้อีกหนึ่งผืนคุณลูกค้าค่ะที่คุณพี่ทองย้อยนะที่คุณพี่ทองย้อยเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะคุณลูกค้าค่ะรหัสทอมือเจ็ดศูนย์จ้ะ ผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดศูนย์จ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยังมีอีกหนึ่งผืนนะคะคุณลูกค้านะวันนี้นุ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ทองย้อยนะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดสมุทรปราการคุณลูกค้าขานุ่มแถมใส่แพ็คไว้ให้เรียบร้อย <laughs> แพ็คใส่ถุงไปให้เรียบร้อยเตรียมจัดส่งแล้วนะคะคุณลูกค้าขาเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยเก้าร้อยเก้าสิบบาทไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาเดี๋ยวจัดส่งให้ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นดีๆที่เราจัดทำไว้ให้ทุกๆแคมเปญเลยช่วงนี้จะใกล้เทศกาลสงกรานต์เราก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยคุณลูกค้าคะแถมให้เลยอยากแถมอยากให้นะคุณลูกค้าคะเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะ